นี่จะเป็นเส้นนะคะ
อะไรปะ แล้วก็จะกรอบลง
นี่ค่ะ
นะ เรื่องอะไรเหรอเขากำลังฮิตได้หาตันเกียว
นี่ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ อยู่หลังบ้าน ปากทางลงหน้าบ้าน
ยั่วยั่วนะคะทุกคนนะโอ้โหกินหมดไหมนะคะวันนี้ เดี๋ยวน้ำล้น <laughs> น้ำล้นน้ำล้น เดี๋ยวตักน้ำออกก่อนนะคะ น้ำล้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนเอาน้ำก็ออกก่อน น้ำเยอะเกินไปนะคะ นะโอเคค่ะไม่ล้นแล้วนะคะล้นหรือเปล่าเนี่ย ยังมาไม่หมดนะคะ อืมยังล้นอยู่นะคะ ตักออกอีกนะคะ
มันเป็นว่าเป็นอย่างที่เพี้ยนหน่อย มันก็ผมว่าเลย ที่ดีงามเลยนะก็ต้องอะไรเนาะ
ก็ถือว่าได้แล้วนะคะนี่ค่ะ จวดจวดนะคะทุกคน จวดจวดเลยค่ะจวดจวดเลยค่ะ ดูเหมือนยังจะล้นอยู่นะคะ <laughs> น้ำเยอะเกินนะคะ
แต่ว่าเรื่องของแท้เราจะเป็นอะไรวะกันเนี่ย
เอาน้ำออกก่อนนิดนึงนะคะ น้ำเยอะนะคะ โอเคนะคะถือว่าได้นะคะทุกคน นะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมาตินกินนี่นะคะ ตำก๋วยจั๊บนะคะ ตำก๋วยจั๊บนะคะใส่ผักบุ้งนะคะตำตำ ตำรวมมิตรนะคะตำรวมมิตรก๋วยจั๊บนะคะวันนี้มีแต่เส้นกับผักนะคะไม่มีไม่มีเนื้อไม่มีอะไรนะคะมีแต่ปลาทอดนะคะนี่ค่ะ ปลาทอดก็ดำดำนะคะ <laughs> ใครใครทอดเนาะไม่ดำจัง <laughs> นะคะ โอ้ ตำตำเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ยำตำรวมมิตรเส้นก๋วยจั๊บนะคะมีทุกอย่างนะคะไม่มีแต่ประเภทเนื้อกับปลาหมึกนะคะ ตำแต่เส้นกับผักอย่างเดียวนะคะวันนี้นะคะ ค่ะมีผักกับนะคะก็มีกัดข้าวสลัดบัวละพานะคะแตงกวานะคะแล้วก็ผักสะระแหน่นะคะทุกคนนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากินข้าวด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากๆนะคะทุกคนนะคะ จวดจวดเผ็ดเผ็ดนะคะ นะคะ โอ้โหนะคะเส้นนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ
เอาเลย
ยั่วๆเลยนะคะนี่ค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำก็จะล้นออกแล้วนะคะ
นอนตัวนั้นนะ
เนี่ย
อยู่ไป
โอ้โหเส้นนะคะ นะคะ
ที่
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีชาแนลนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินนี่นะคะเนี่ย ตำเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ตำรวมมิตรเส้นก๋วยจั๊บนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ตำรวมมิตรเส้นก๋วยจั๊บ <laughs> ตะเกียบมันคีบไม่ได้เดี๋ยวใช้มือเอาดีกว่านะคะ <laughs> ผักก็มีสะระแหน่ อ่าแตงกวานะคะแตงกวาลูกหลอดนะคะ แล้วก็ผัก เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าผักอะไรนะ บัวลพานะคะนี่เป็นผักบัวลพาสลัด กัดขาวนะคะ ทอดปลา ปลากิเดิดนะคะทอดปลากิเดิด กรอบๆนะคะมากินข้าวด้วยกันเลยค่ะวันนี้มาเลยนะคะทุกคน นะคะ นี่จะเป็นเส้นนะคะ เดี๋ยวสาวเส้นเลยนะคะ ทอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินไปกี่เดือด ก็เลยทอดนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักบุ้ง ตำหนูมีผักบุ้งผักกาดขาวแล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ อือหือ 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 มันเป็นผักสลัด อือหือ มันกับ อืม โอ้โหน้ำตำก็อร่อย อย่าลืมกินมะเขือเทศ ถ้าใครอยากผิวสวย
นี่คุยอะไรเอาไว้ไหน
นี่ค่ะ
ไม่ได้ตอนไปเอาในร่างอย่างเราที่ดาว
มะเขือเทศอร่อย อร่อยมาก นี่จะเป็นเส้นนะคะ
อะไร อะไรวะ
ก็
ไอ้ว่าไปดีก็ไป
ปลาขี้เดือดทอดนะคะเนี่ย ปลาทอดกรอบกรอบจนขมนะคะ <laughs> กรอบจนขมกรอบจนไหม้นะคะ อย่าลืมกินมะเขือเทศ
ว่าดิมันได้สามสิบครั้งบ่ได้ว่าได้บ่ไปมันโดน มันเลย นะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือปุ๋ยของผม ตอนนั้นตอนตอนรับพันเลยจะฟังนี่เลยมั้ย อะไร หมูเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เอานะหมู หมูกว่าได้ยัง ทำไมก็จะไปกรอบเลย
นี่ค่ะ
ฮะ บอกว่าเนี่ยเราตัดโดยพันออกไปปล่อยไปเลยแล้ว แล้ววันนี้ก็ พูดตื่นมาจะพันจะกรอบนี่ เดี๋ยวใครแล้วมีแล้วมี เริ่มกรอบแต่ว่าเป็นติดเลย
ครับ แตงกวา
ไอ้
อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ใช่เอาน้ำซุปมาให้ เอาน้ำ
ขอบคุณครับ นี่ค่ะ
เก่งเก็บข้าวน้ำอยู่บ่ เก่งงานเก็บข้าวน้ำอยู่เป็นได้หลายเก็บข้าวน้ำอยู่ อะไรเนี่ยไปเอาอะไรเนี่ยมันนี่วะ
ติดตามน้ำ
น้ำตกเที่ยวเด้เขาเปิดเรื่องท่องเที่ยวที่บ้านบ้านเรื่องท่องเที่ยวเด้ หาดเด้
เดินเดินอยู่
เที่ยวสองพันกีบห้าบาท สิบบาท
อื้อหือ อื้อหือ
เขาให้เขาให้
อื้อหือ
สิบบาทหรือว่า สองพันกีบ
สิบบาท มัน
สองพันกีบนะของต่อคนนะ
ต่อคน
อ่า
คนละสิบบาท
คนละสองพันกีบเลยสิบบาทเท่ากันเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบแล้วเดี๋ยวนี้มันค่ามันขึ้นนะ
มันได้หลาย
อื้อหือ เผ็ดอยู่นะคะแบบนี้เผ็ดมาก
โอ้ยยังไงบ่บอกกับเมีย
อื้อหือ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
ไปแล้วมาเลย ก็ที่ของเนาะ ที่ติดกับหม้องเที่ยวเด้อที่ไม่เท่า ครับ เออมันจะเป็นทางมาจริงๆไม่เป็นทาง เที่ยวกับที่จังซี่
ทั้งก๋วยจั๊บก็ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม
มันคือเขามาเขา
อร่อยมากเลยค่ะ
เฮ็ดเขาอย่างนั้นก็
เที่ยว เที่ยวอะไร
เที่ยวไรเหรอคนกำลังฮิตไปหาตันเที่ยว
นี่ค่ะ
เยอะมีคนเลยครับ
หน้าบ้านนี่
อยู่หลังบ้าน ปากทางลงหน้าบ้าน
มันจะได้เงินดี
อื้อหือ
เขามาเลยเขามา
ปลากี้เดือดทอด ไปกินปลากี้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ <laughs> เสียดายเพราะว่าทอดมันกรอบดีก็สุดๆเลยค่ะ ปลากี้เดือด
หวานหวาน
อาหารบ้านเรา ปลากี้เดือดทอด กรอบดีมากเลยค่ะ เนื้อก็หวานอร่อย เวลาทอดมันจะกินได้ทั้งกระดูกเออทั้งอัน ก้างทั้งกระดูกมันเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทอดพอดีมันก้างมันเยอะ ถ้าเราทอดจะกินได้เลย ก็แตงกวา
นี่ไป
เอาไป
เดี๋ยว
เอาไป
ไปเรื่องเที่ยวแบบนี้มันมันเป็น บาทนี้
เอาไปเอาไปเอารถ
บาทเป็น
สุดยอดมากเลย
ไม่รู้ว่าอีแกเอาบ่
บ่บ่บ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วบ่บ่บ่กินบ่บ่
เออ มาแล้วมันอ้วนเถอะ
กลัวแต่ก้างมันแหละติดคอค่ะ ตัวก้างมันแข็งมากปลากี้เดือด
ช่วยเขาเกี่ยวของเกี่ยว
ก้างติดอันนี้แตงกวานะคะ
ถ้าเกี่ยวบ้าน
แตงกวาก็กรอบๆ
เปิดตู้ร้าน
พอดีรถเพ่งกับข้าวเขามาขายนะคะ สามถุงยี่สิบห้าบาท
เดียวกันคนเล่าเฮ็ดงานคน
ถุงประมาณถุงละกิโล ก็ประมาณสามกิโลนะคะ ขอบคุณครับ
เขาว่าเป็นสองพันกว่า
แก้เผ็ดนะคะทุกคน <laughs> ให้ลูกชายไปเอามาให้กินนะคะใช้ได้แล้วนะคะโตแล้ว โตแล้วใช้ได้แล้วนะคะ
ท่านเขาว่าเป็น สองพันกว่าคน
แก้เผ็ดนะคะมาค่ะ
ให้ขาดแรงงาน
กินต่ออันนี้เป็นผักนะคะ
ของลาวมาให้ขาดแรงงานของลาวมา
ผักกรอบ อืม
สองพันกว่าคนถึงว่าหมดเลย
อืม
กลายเป็นนักมวย นักมวยเหรอ ที่
อืม
อืม
มันจะเป็นเนื้อปลา สลัด สลัดกรอบดีแหละ ไม่ขมนะคะ
แล้วมันสุกแล้วมันเป็น
เนี่ย ทอดกล้วย เนี่ยทอดกล้วย
บนระว่างเป็นกระเทยมันทำไมจะลองจะลองตีกับปั่นงานมันก็
บ่มี
อืม
ตีไปมัดนึง
ลูก
ตีไปเลย ตีไปใส่ตีตีไป เอาเบิ้ง เนี่ยเนี่ยพี่พ่อสอนเนี่ยมัดนึงที่เหลือ
อร่อย อืม ปลากิเดิด อืม เดี๋ยวขอ
น้ำกิน
ค่ะ
น้ำกินปู ปูยังมีน้ำกินเนาะ
เส้นก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เริ่มหยิบไม่ได้แล้ว <laughs> เริ่มจะหยิบไม่ได้แล้วนะคะ อือ
กินเลย
อืม
กินยาป้องกันตัว
อืม สลัด อืม เป็นผัก อืม อ่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เว้ย อย่างเงี้ย เออ
อืมมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ตี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม